เมื่อเจอราร์ด แบรนเวทเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแถมมีอายุน้อยมากเพียง 21 ปีจนมีหลายทีมยักษ์ใหญ่สนใจในตัวเขา เพราะเจ้าตัวเองก็แสดงท่าทีอยากที่จะย้ายทีมถึงแม้ผลงานทีมจะไม่ดีแต่ผลงานส่วนตัวของพ่อหนุ่มรายนี้สอบผ่านฉลุยเขาน่าจะมีอนาคตสดใสมากกว่าอยู่กับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันและมันทำให้ทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจในตัวแข้งรายนี้เป็นพิเศษส่วนทางฝั่งของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเองก็คงเป็นที่พอใจมากกับเม็ดเงินมหาศาลที่จะแลกกับการเสียนักเตะวัย 21 ปีรายนี้ออกไปจากทีมเพราะค่าตัวของเขาถูกตั้งอยู่สูงถึงราว 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยมีรายงานข่าวจากสื่อในอังกฤษว่าแมนซิตี้กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่พร้อมลงทุนกับแบรนด์เวสเซนเตอร์แบ็กวัย 21 ปีที่เอฟเวอร์ตันยากจะต้านทานในการย้ายไปสู่ทีมใหญ่ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ทางด้านเอฟเวอร์ตันเองก็แอบลุ้นให้แบรนด์เวทได้ประเดิมสนามในเกมอุ่นเครื่องกับเบลเยียมที่จะเตะกันในวันอังคารที่จะถึงนี้ เมื่อแกเรต เซาเกตให้โอกาสดาวรุ่งรายนี้เรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ส่งผลให้เอฟเวอร์ตันคาดหวังเพิ่มค่าตัวสูงขึ้นถึง 80 ล้านปอนด์ แต่แมนซิตี้เองคงต้องไปแย่งกับหลายทีมไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์และเรอัลมาดริดที่พร้อมล่าตัวแบรนด์เวทเช่นกันที่สำคัญมีแนวโน้มสูงมากที่จะถูกขายหากทีมพลาดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้